พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
การเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นแบบแรนดอมค่ะ และบัดนี้ได้เวลาที่ JPARK พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะ เรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับบริษัทเจนก้องไกลจำกัดมหาชนหรือ JPARK วันนี้ก็ต้องขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ให้การตอบรับกับ JPARK สำหรับเงินระดมทุนที่ได้ JPARK เราเนี่ยจะไปสร้างอาคารจอดรถที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าบางส่วนนะฮะแล้วก็ขยายธุรกิจในทำนองนี้ในทำนองเดียวกับการสร้างอาคารจอดรถที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าไปอีกหลายๆแห่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการระดมทุนจากเงิน ไอ พี โอ โรงพยาบาลในของรัฐเนี่ยในกทมโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยที่ยังขาดที่จอดรถนะครับผมไล่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยอย่างศิริราชแห่งที่สองก็คือศูนย์การแพทย์กาญจนาเนี่ยยังขาดเยอะเลยศิริราชขาดเยอะมากพระมงกุฎโรงพยาบาลภูมิพลราชวิถียังขาดแคลนพื้นที่จอดรถแม้กระทั่งโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลจุฬาที่เราทำอยู่รองรับผู้ป่วยได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองของจำนวนความต้องการของผู้ป่วยของคนมาใช้บริการยังขาดอยู่อีก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้ที่มาใช้บริการแต่ละวันที่ผมกล่าวมาเนี่ยเราไปแน่นอนมีการคุยกันไปได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางที่แล้วโรงพยาบาลต่างจังหวัดของรัฐเนี่ยเราไปเริ่มโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเนี่ยว่าในวงผอโรงพยาบาลเนี่ยเขาคุยกันก็มีโรงพยาบาลติดต่อเรามาทั้งโรงพยาบาลขอนแก่นโรงพยาบาลลำปางทางภาคเหนืออีก ห้าหก จังหวัดก็ติดต่อมาเสนอโมเดลอย่างนี้เหมือนกันโรงพยาบาลกระทุ่มแบนแม้แม้กระทั่งโรงพยาบาลอำเภอนะชลบุรีอันนี้ก็มีเสนอมาเนี่ยก็คือเราคิดว่าโรงโรงพยาบาลเนี่ยเขาเขาต้องการเยอะลักษณะหุ้นของ JPARK JPARK เนี่ยจะเป็นหุ้น Growth Stock และมีผลตอบแทนเป็นเงินปันผลในตามนโยบายของบริษัทที่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิครับสำหรับการเปิดขายวันแรกวันนี้ก็เป็นที่พอใจของผู้บริหารนะครับแล้วก็ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านครับขอให้ทุกท่านติดตามผลการดำเนินการของ JPARK และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตไปกับเราสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ให้ความสนใจและรับ JPARK อย่างดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสุวิน ธัญญาวงศ์ขันติประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินและบัญชีบริษัทเจนก้องไกลจำกัดมหาชนเราทำธุรกิจให้บริการที่จอดรถแล้วก็บริหารลานจอดรถมีโครงสร้างรายได้ของเราเนี่ยเราก็มีโครงสร้างทั้งที่เป็นรับค่าบริการรับค่าบริการจากการจอดรถมาใช้บริการจอดรถอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเป็นเงินสดส่วนหนึ่งก็คือบริหารลานจอดรถเราก็รับจ้างบริหารในกรณีที่เจ้าของพื้นที่เนี่ยมีอุปกรณ์แล้วเราก็จะรับจ้างบริหารเราก็หาคนไปลงทำเก็บเงินในต่างๆเหล่านี้ลักษณะนี้เราก็จะเก็บเป็นค่าบริหารเป็นรายเดือนอีกส่วนหนึ่งรายได้อีกส่วนหนึ่งจะเป็นรายได้จากพวกโครงการของการให้คำปรึกษาแล้วก็ติดตั้งระบบบริหารลานจอดรถซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโครงการโครงการแต่ละโครงการก็ประมาณสิบสองเดือนแบบซึ่งเราก็เก็บตาม credit term ต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็ไม่เยอะ credit term ก็จะประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบถึงสามสิบวันปีนี้เนี่ยเราคาดว่ารายได้เราจะเพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเพิ่มจากปีที่แล้วนะครับรายได้รวมเนี่ยเพิ่มจากปีที่แล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน จี พี เราก็จะสูงขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สิบสองถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ เอ็น ไอ หรือ Bottom Line ของเราก็จะสูงขึ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบจากปีที่แล้วเรื่องของแผนการขยายการลงทุนอย่างที่ทราบดีว่าเรามีโครงการลงทุนเกี่ยวกับโครงการพระนั่งเกล้าที่เราจะสร้างที่จอดรถ ห้าร้อยสามสิบสอง ช่องจอด รวมพื้นที่เชิงพาณิชย์ประมาณ สองพัน กว่าตารางเมตร ซึ่งลักษณะนี้เราจะเริ่มสามารถให้บริการได้เนี่ยประมาณกลางปีหน้าไตรมาสที่ สาม ของปีหน้า แล้วโครงการแบบนี้จะเป็นโครงการอันนี้เป็นโครงการต้นแบบเราจะมีโครงการแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆในส่วนของการที่เป็นโปรเจกต์อย่างที่โชว์อยู่ใน filing เรามีโปรเจกต์ หกสิบสี่ ล้านบาท เราก็ยังมีโปรเจกต์ถัดมาอยู่เรื่อยๆสำหรับนักลงทุนนโยบายเงินปันผลของเราเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิหลังหักสำรองต่างๆ แล้วนี้เนี่ยเรามั่นใจในแง่ความสามารถเราไม่จำเป็นต้องกู้ใครมาจ่ายเงินปันผล เพราะว่าอย่างที่ทราบว่า หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเราเนี่ยเป็นรายได้ของธุรกิจแบบเงินสด เราเก็บเงินสดทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่ายเงินปันผลมันจ่ายจากเงินสดที่เรามีอยู่ ซึ่งตรงนี้มันเราไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้เท่าไหร่นะก็ขอให้นักลงทุนเชื่อมั่นแล้วก็สนับสนุนเราต่อไป ราคาที่เปิดวันนี้นะครับมันก็คงสะท้อนถึงศักยภาพของหุ้นของบริษัทเราแท้จริงนะครับซึ่งก็อาจจะเจริญต่อไปเรื่อยๆเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราสามารถทำให้นักลงทุนทั้งหลายเนี่ยรับความพอใจจากการลงทุนในบริษัทเรา